โอเค พร้อม เฮ้ยคุณจตุรงค์คุณไปอีกดิคุณไปอีกเลยเออเออโอเคพร้อมดนตรีมา
ผมอะนี่นั่งอยู่แล้วมันเก้าอี้เหลือพอเก้าอี้เหลือหยิบเก้าอี้ไปให้ท็อปท็อปเอาท็อปเอาท็อปท็อปมันเอาให้ไป
ไอ้กอนไอ้ลงอาทิตย์
อะไรวะ
ไอ้นี่ไอ้นี่โมโห สมมติสมมติเมื่อกี้ยืนเมื่อกี้ยืนสมมติว่า
โอ้ยนั่งแล้วเรียบร้อยแล้วเก้าอี้อ่ะสมมติว่าเก้าอี้มันกองงานนึงมันกองอยู่ตรงนี้ ผมก็หยิบขึ้นมาเอกพันธ์หยิบไปก่อนผมหยิบมาปั๊บกระชากมาเอาละได้แล้วหันไปพวกเราอยู่ไหนไอ้ท็อปท็อปเอาไปเลย ท็อปเอาไปปั๊บก่อน
ผมมี replay ด้วย
เดี๋ยวให้ลุงลงต้องออกเพราะว่าไอ้บ้านี่เอาไป เร็วมากเร็วมากเร็วมาก
วางใหม่นะวางใหม่นะ
สลับที่ด้วยแล้ว
สลับแล้ว
สลับยัง
นี่ไง
สลับแล้วสลับแล้วนะสลับแล้วนะ สลับแล้วนะพร้อมดนตรีมา
กติกาไม่มี กติกาต้องนั่งอยู่ข้างในไม่ออกไปข้างนอก
ฟังสงบ คุณอยากชนะคุณอยากชนะแบบสายศาสตร์หรืออยากจะเป็นคนโกง
ไม่ได้โกงกติกาต้องข้างในถูกไหมพี่
ต้องข้างในต้องข้างใน
ทีมนี้ได้ไปอยู่แบบทีมปากเลย
แต่ยาได้อยู่ข้างใน
ต้องนั่งข้างในเพิ่มกติกาให้ใหม่ต้องนั่งข้างในนะต้องนั่งข้างในต้องนั่งข้างในแต่เมื่อกี้เราขอโทษทียกประโยชน์ให้จำเลยไป
ผมได้ผมได้
ยกประโยชน์ให้คุณให้คุณให้คุณ
ผมได้เนี่ย
คุณได้คุณได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทำอย่างนี้เหรอ
ผมลืมบอกว่า เขาเขาถีบไปแล้ว
ตีผมมาเมื่อกี้ ลงไม่เป็นไรทีมเราเราออกมาสองคนเรามีสิทธิชนะเว้ย
นี่มันจะไม่เบียดกันไง
ไม่ต้องกลัวทีมเราแข็งมีหนูมีหนูเล็กหนูแล้วเอาเฮ้ยรู้นะ
ไม่รอด
แข็งไอ้ตัวแข็งตายแล้ว
เหลือผู้หญิงกับคนแก่
นั่งทุกมาเข้าแถวโอเค สองแถวมา
สลับ
เฮ้ยเฮ้ยไปอีกหนึ่งแล้วด้วย
เมื่อกี้หนูได้
ใครทำ
เมื่อกี้พี่นุ้ยผลักแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ผลัก พี่ไทยนั่งเต็มก้นแล้วเองถึงมา
พี่นุ้ยผลัก
ไม่ใช่เมื่อกี้เขานั่งเต็มก้นแล้วเองถึงมาถูกป่ะ
หนูเห็นก่อนหนูเห็นก่อนอ่ะ
เห็นก่อน
นี่สามรอบแล้วของเราออกไปหมดเลย มันจะมีหน้าไปมองมูลนิธิเพื่อนหญิงก็ได้ยังไง
แล้วผู้ชายสองคนเมื่อกี้ร้ายมากเลยนะสองคน
ทำไมทำไมทำไม
ผมไม่ได้แตะตัวใครเลยฮะ
ไม่โดน
ผมไม่ได้โดนใครเลย
เหรอขออยากดูภาพมากเลยอ่ะ
คุณอย่าไปถกเถียงกันคุณดูกอบโชค
นี่
อะไรฮะ
ผมอยากจะบอกว่าเกมนี้ไอ้เท่าตัวนี้ไม่ธรรมดา
ไวมากเลยนะ
มันเป็นคนแก่ที่หนีตายไวมาก
เขาเหลือสองเนี่ย
เอาเหลือสองเหลือสองอ่ะห้าต่อสองอ่ะจตุรงค์
เล่นดีเล่นดี
ดีมา
อะไรอยู่ๆเรื่องผมบอกไปเฉยเลย
ไม่รู้ไม่รู้ขึ้นมาทำไมอ่ะ
ไม่มีใคร ไม่มีใครดึงคุณเลยคุณลุกขึ้นมาไม่ใช่แล้วคุณลุกขึ้นมาไอ้นี่เอาไปเลย
ผมจะไปช่วยพี่ไทยเขาพี่เขานั่งไปแล้วพี่ไปแย่งเขาอะ
เขานั่งตักคนนี้อยู่คุณไปลุกขึ้นมาคุณก็เสร็จเลย
ไม่ใช่อะคนอื่นไม่เท่าไหร่พี่ดึงผมออกมา พี่กระชากผมออกมาเลย
พี่เปล่าไอ้นี่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 ไม่ออกอีกเหรอ
ไอ้
ท่านประธานครับไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาเมื่อกี้มีขัดขาผมด้วย ยิ่งแก่ยิ่งเขี้ยว
ไม่ธรรมดานะนี่ไม่ธรรมดานะเอามาเร็ว
ออกตัวนะ
ปาไปหนึ่งแล้วปานุ้ยไปแล้วพร้อม ตอนนี้มา
โอ้ยนี่พลาดเต็มเลย
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมยังเห็นเก้าอี้อยู่
เห็นเก้าอี้
กำลังจะไปนั่ง
ปั๊บ
เก้าอี้หาย
เฮ้ย ทีมคุณไม่ใช่เหรอ
ทีมเดียวกันแล้ว
ทีมคุณ คุณไปแย่งทีมคุณมา
แย่งทีมเดียวกันไม่มีปัญหาครับป๋า
ครับ
ยังไม่ออกใช่ไหม
เก่งมากพี่กองเลย
โอเค
ไม่ธรรมดา
โอเค
เก่งมาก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 
โอเคมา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 ดนตรีมา
มีแล้วมีแล้ว
ได้ขาเดียว
ได้อันนี้ได้
ได้แล้ว
นั่งไม่ได้เหรอ
เสร็จแล้วไปไปไป
เท่าเลยอ่ะ
แล้วพี่
มา
ผมว่าไอ้เกมเนี้ยนะคือเราเล่นแค่อาทิตย์เดียวอาทิตย์ต่อไปเราไม่เล่นแล้วนะ
ทำไม
อันนี้อาจจะทิ่มไส้ไหลได้
อันตรายมากเลย
ไม่สนใจเลยอ่ะมันหักเลยถึงมันก็แทงเรานะ
พี่แดง
นี่ฉันบอกตามตรงนะแกไปปฏิบัติตามตัวเอง
ป๋าครับ
อะไร
ไอ้เท่ายังอยู่ครับ
เอาแล้วนะสองเท่านะนี่น้องๆออกไปแล้วนะครับผมเหลือแต่ผู้เท่าทั้งสามโอเคพร้อมดนตรีมา
สู้ๆนะครับสู้
ไม่ใช่
ลง
ลงไปไหนลง
โทษขาตัวเอง
ไม่มีใครขัดขาขัดขาตัวเองจะบ้าเปล่าวะ
ขาตัวเองล้มอ่ะขัดขาตัวเองล้ม
ขาตัวเองอันนี้ที่อันนี้ล้มลวกแบบ
นี่ครับผมเดียวกันซุปเปอร์แมน
เราเอ๊ะระวังฉีกนะ
ขาขาฉีก
เอาออกหนึ่งตัวสองหนึ่งนะสองหนึ่ง
โอ้ยเท้า
พร้อมดนตรีมา เอาแล้วเหลือ
ท็อปไทย
ท็อปไทยท็อปไทยหัวหน้าทีมทั้งคู่เอาแล้ว
นั่งเป็นสารตายายเลยนะ
เอาละเว้ยของคนวันนี้ถ้าคุณชิงเก้าอี้ตัวสุดท้ายได้นะมอบให้มูลที่อะไรบอกกับน้องๆไว้
มูลที่
สถานของพี่นะ
ของคนเนี่ย
ของผมสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาบ้านราชาวดี
บ้านราชาวดีเด็กๆทุกคนนะครับมีความหวังพึ่งอยู่ที่คุณ
ครับ
คนเดียวเท่านั้นเงินหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทคุณจะเอาไปให้เด็กได้หรือไม่ตอนนี้เด็กทุกคนภาวนาแล้วนั่งดูทีวีอยู่น้ำตาไหลน้อยๆซึมๆ
ไม่รู้สาเหตุ
ไม่รู้สาเหตุของคุณ
มูลนิธิเพื่อนหญิงค่ะ
ซึ่งมีความหวังของคุณมาสองอาทิตย์แล้วสองสัปดาห์แล้วติดกัน
ค่ะ
ไม่ได้สักที
แต่สัปดาห์นี้แหละค่ะคุณจะได้เงินไปช่วยเหลือกันแล้ว
ครับ
เด็กๆเขามีโคโดนเลี้ยงอาหารเยอะ
ใครได้ใครได้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ไม่อ่อยนะพี่ไทยไม่อ่อยนะ
ฮะ
ไม่อ่อยนะ
ไม่มีอ่อยนะ
คุณคุณชนะไปเลยคุณเอกพันธ์เพราะคุณจะได้ชื่อว่าชนะผู้หญิง
นะ
ไม่เกี่ยวเราทำบุญพี่
พี่ไทยเต็มที่
เต็มที่เลยเล่นเต็มที่เลยเพราะว่าเราได้ชนะผู้หญิง ไม่ธรรมดานะ
โอเค พร้อมพร้อมดนตรีมา ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
คุณกอบโชคมามอบเทคนิคเอาไว้
ทำไมฮะ
คุณกอบโชคค่ะ
ทำไมฮะ
ผู้เฒ่าถ่ายทอดเทคนิคเอาไว้ ผู้เฒ่าเต่าคายวิชาก่อนที่จะจากรอบสุดท้ายไป
อ๋อนะบอกว่า
ดึงเก้าอี้นะ
อันนี้ถือว่าเล่นเพื่อความสามัคคีเอาสนุกสนานเฮฮานะฮะวันนี้ทีมคุณท็อปครับชนะแล้ว ได้สักที ทีมเขาได้สักที ได้สักทีโอเคมอบให้กับ
มูลนิธิเพื่อนหญิง
ได้มาด้วยความเหนื่อยยากและความลำบาก
สู้เต็มที่เพื่อพวกพวกพวกเราผู้หญิง
เหนื่อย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 
โอ้โหแล้วเล่นเล่นผมก็เสียคนเลย
มวยที่เพื่อนหญิงนะครับรับไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ขอบคุณรายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรและพี่ๆน้องๆทีมดาราทุกท่านที่ร่วมกันเล่นเกมแล้วก็นำรายได้ส่วนหนึ่งมามอบให้กับมูลนิธิเพื่อนหญิงซึ่งมูลนิธิเนี่ยจะนำรายได้ส่วนนี้ไปสมทบทุนเข้ากับกองทุนช่วยเหลือผู้หญิงนะคะที่ประสบปัญหาความรุนแรงในครอบครัวความรุนแรงทางเพศปัญหาท้องไม่พร้อมขอบคุณมากเลยนะคะ